หวัดดีค่ะ วันนี้มาทำมายองเนสกับนมถั่วเหลือง ส่วนผสมหลักต้องยกให้นมถั่วเหลือง แต่ถ้าส่วนผสมที่เพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติต้องยกให้ Nutrition Yeast ค่ะ เอาส่วนผสมมาใส่เครื่องปั่นแล้วมาสร้างสรรค์มายองเนสถั่วเหลืองกันค่ะ เริ่มแรกก็ใส่นมถั่วเหลือง1ถ้วย มะนาว1ช้อน ตามด้วยน้ำส้มมัก หรือแอปเปิ้ลไซเดอร์ ใครจะใช้น้ำส้มมะพร้าวก็ได้นะคะ พริกไทยสักนิดให้รสชาติอร่อย ตามด้วย Nutrition Yeast และเกลือชมพู พร้อมแล้วก็ปั้นกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นมายองเนสจาก soya milk นมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นฟองๆเหมือนกับเต้าหู้นะคะ นี่ หอมน่ากินค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ
มายองเนสพร้อม ซอสพร้อม เรามาย่างแฮทเพื่อกินกับสลัดกันค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกสักนิด โรยเกลือสักน้อย รับรองอร่อย กินคู่กับสลัด และเพิ่มสีสันด้วยแครอท ตัดเป็นแว่นๆ เคี้ยวอร่อย
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ <laughs> มากินสลัดมื้อเที่ยงกันค่ะ มื้อนี้มีซุปก็ชายนี่ค่ะ มายองเนสถั่วเหลืองนะคะ มาเป็นซอส ราดสลัดนะคะ เพราะว่า มายองเนสถั่วเหลืองเขาจะแบ่งเป็นสองชั้นใช่ไหมคะ ชั้นบนเนี่ยเขาก็จะเป็นครีม ชั้นล่างก็จะเป็นน้ำ มีสุขก็จะเอาน้ำมาราดในซอส ในสลัดนะคะ นี่ก็มี นี่ที่มีสุขทำไว้เมื่อกี้ เป็นเห็ดย่าง เดี๋ยวมาจัดจานสลัดกันค่ะ แล้วก็มะเขือเทศย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ราดด้วยซอสนะคะ เดี๋ยวมาราดกันไกลๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สามารถติชมมีสุขได้นะคะ Thank you very much. Have a great day.